มาแล้วจ้าวิธีเพาะ ผักบุ้งต้นอ่อนเพาะยังไงให้ขาวอวบ ยาวๆจ้ะ มาดูกันเด้อจ้าอยู่คอนโดอยู่ต่างแดนก็เพาะกันได้จ้ะ วิธีเพาะต้นผักบุ้งต้นอ่อนจ้าพี่น้อง มาจ้ามาจ้า สวัสดีจ้า ย่าดาว นอร์เวย์มาและจ้ะ วันนี้ก็มาตามสัญญาจ้ะว่าจิพาเพาะ ผักบุ้งต้นอ่อน อันนี้คือเพาะไว้แล้วจ้ะ สัญญาว่าจะพาเพาะผักบุ้งต้นอ่อนก็ ติดตามดูกันให้จบเด้อจ้าเราจะรู้มีเทคนิคอะไรย่าถึงทำได้ผักบุ้งได้ขาวงามอวบยาวอย่างนี้จ้ะ จิมาพาทำละจ้ะมาดูวิธีทำกันไปเลยเนาะจ้ะมาพี่น้อง มาเด้อจ้ะ นี่คือเม็ดผักบุ้งจีนจ้ะยี่ห้อไหนก็ตามใจเราชอบเลยจ้ะ ใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดคือกันจ้ะยานี่ยาก็ซื้อมานานแหละ นี่ยาก็แบ่งออกแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็จิเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำร้อนใส่เขา เราก็จะล้างเม็ดเขาจ้ะ เรา จิเพาะมากเราก็เอาเม็ดมากแต่เพาะพอกินไปลูกต้นอ่อนเราก็จิ เอาแต่น้อยจ้ะเพราะว่าถ้าก็อืดขึ้นไปแล้วมันก็จะหลายกว่านี้อีกแต่เท่าตัวนี่แหละเขาก็ตึงขึ้นแล้ว เราก็จะซาวน้ำจน เขา หายน้ำหายนี่แหละจ้ะ น้ำก็ตอน เช้านี่ก็น้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้จ้ะแต่ก็ส่วนมากก็ใช้น้ำอุ่นนั่นแหละดีสุด ซาวน้ำก็ไปเรื่อยๆจ้ะ เททิ้งก็เปลี่ยนน้ำใหม่อีกจ้ะ นี่เราก็แช่น้ำ น้ำอุ่นเลยจ้ะที่นี่น้ำอุ่นร้อนๆเพราะเราจุ่มมือได้นี่แหละแช่ก็ไว้ แช่ทิ้งไว้จนหนึ่งคืนหรือว่าจนก็ทั้งเข้าบวมตึงน้ำเราพอใจแล้วจ้ะ คืนนึงก็ได้วันนึงก็คืนนึงก็ได้แต่ว่าเรา รอดูให้ก็บวมขึ้นมานี่เพราะมันร้อนยาร้อนเพราะมันนั่นจุ่มได้ น้ำร้อนจ้ะ แล้วก็ทิ้งไว้ ตอนนี้เม็ดผักบุ้งเราก็ พองโตแล้วจ้ะ นี่ขนาดแช่2 คืนได้แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง2 คืนจ้ะ นี่เราก็จะมาร่อนเอาไอ้นี่ออก เอาเม็ดที่มันเสียออกจ้ะไอ้เม็ดที่ยังไม่บวมออกน้ำออกจ้ะ เก็บเอาไว้ เพราะรอบหลังจะคัดเราจะคัดเอาแต่อันเม็ดพองๆแบบนี้ออกก่อน มันมีสองแบบนี่ไม่พอง นี่พองเต็มที่เตรียมเพาะได้แล้วจ้ะ โอเคจ้ะมาร่อนกัน มันจะออกอย่างนี้แล้วจ้ะ อันที่เขายังไม่พองเต็มที่เขาก็จะหลุดออก อันที่ไม่พองนี่เราก็จะเตรียมไว้ทีหลังนี่ขนาดย่าแช่ไว้2 คืนจ้ะเม็ดมันเก่าแล้วดา แต่เราไป แต่เพาะพร้อมกันหมดเลยมันก็อันขึ้นเร็วก็เร็วอันขึ้นช้าก็ช้ามันก็จะหลายรุ่นก็เลยต้อง ร่อนอย่างนี้จ้ะถ้าใครไม่มีร่อนจะเพาะเลยก็ได้จ้ะ แต่อยากจะร่อนออก นี่จ้ะ นี่เราก็จะเอาดินใส่นี่จ้ะ ดินเราก็เอาใส่พอประมาณนี้แหละไม่ต้องใส่มากพี่น้อง ใส่ประมาณนี้จ้ะ ดินกระทางดีๆก็ต้องร่อนก่อนแหละแต่วันนี้ย่าไม่ได้ร่อน จ้ะประมาณนี้ ถ้าเราจีเพาะกินต้นใหญ่มันใส่กระดินหนาๆก็ดีเด้อพี่น้อง ถ้าดินประมาณตามนี้จ้ะถ้าลองจีใส่เพาะกินต้นให้มันใหญ่กว่านี้ ถ้าใครกินต้นอ่อนดินบางๆก็ได้จ้ะ นี่ดินบองสำนี่สูงสำนี่ ถ้าเรากินต้นใหญ่กับดินใส่ประมาณนี้แหละจ้ะ แต่วันนี้ย่าจะทำเพาะต้นอ่อนย่าก็เลยจะเอาดินออกจ้ะทำบางๆแล้วก็เราก็จะเกลี่ยให้มันเสมอกันจ้ะ เราไม่มีที่เกลี่ยเราก็ใช้มือนี่ละเกลี่ยเนาะ เกลี่ยพื้นให้มันเสมอกันจ้ะ มันจะได้เม็ดมันจะได้นั่นเสมอกัน เกลี่ยพื้นที่จ้ะ แล้วอันดับต่อไปก็เม็ดที่ เราไปแช่น้ำได้มันบวมแล้วจ้ะมันอืดแล้วนี่ มันยานี่ จะเม็ด เราก็จะโรยเม็ดลงไปอย่างนี้จ้ะ เราโรยไงก็ได้แต่ให้มันซ้อนทับกันจ้ะถ้าเราจะเอาต้นกินต้นใหญ่เราก็ไม่ต้องให้มันติดกันเด้อ ให้มันห่างๆได้ยิ่งดีกันนะโรยประมาณนี้เลยถ้าเราจะกินต้นใหญ่มันถ้าต้นอ่อนเราก็ต้องเพิ่มอีกจ้ะ แต่สำนี้คือต้นอ่อนได้ไอ้ต้นใหญ่ได้เลย ถ้าเราจะเอาไอ้ต้นอ่อนนะเราก็ต้องวางโรยลงที่เพิ่ม อุ้ยอยากจะไม่ถนัดเนาะ ที่มันแคบจ้ะเพราะว่าเพาะในบ้าน ทำอะไรก็ต้องอึดอัดเลย <laughs> มันแคบ อยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆเนาะ นี่จ้ะ จะโรยไปอย่างนี้เรื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือจะไม่แน่นหรอกเพราะว่าเม็ดมันเนี่ยอย่าเพาะทีละนิดจ้ะเพาะมากไม่ไหว โรยไปเรื่อยๆจ้ะ ก็อย่าลืมด้วยจ้ะถ้าใครกินต้นให้กินต้นใหญ่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำอย่างกันนี่ นี่สำหรับเพาะต้นอ่อนจ้ะ แล้วครับต้นใหญ่ก็ต้องใส่ดินมากกว่านี้จักหน่อยจ้ะเพราะว่ามันจะได้มี อาหารมีนั่นเนาะดินน้อยหลายมันก็นั่นถ้าต้นอ่อนมันใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็ต้องตัด ถ้าต้นใหญ่มันก็ต้องใช้ดินใช้พื้นที่ รากมันต้องอย่างถึงจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องก็ประมาณนี้จ้ะ เราก็จะโรยดินนี่พบหน้าเขา บางๆโรยบางๆจ้ะ ถ้าเราไม่มีเราก็ตะกอนแข็งลงแล้วก็เอามือโรยเลยก็ได้จ้ะ กบหน้าบางๆ จ้ะ ก็จะออกมาประมาณนี้แหละ นับแรกที่ว่ามันปุ๊บเราก็ต้องหาของทับเขาเราก็หาอะไรไม่ได้แล้วก็เอา กุ๊กที่เรามีน่ะจ้ะใส่ดิน มือก็จับนักไม่ได้ ใส่ดินให้มันนักๆที่ตามเราพอใจแต่ให้มันนักๆหน่อย ใส่ดินแบบนี้ นี่ก็ดินเก่ายาวออกจ้ะ แล้วเราก็จะมาเทิร์นนี่จ้ะ เทิร์นลงไปทับซ้อนยังกันนี่จ้ะ แต่ทับซ้อนกันนี่แล้วเราก็ต้องมาเปิดรดน้ำ ถ้าเราทำงานเนาะหรือไม่มีเวลาก็รดน้ำเช้าเย็นฉีดเอาสเปรย์นี่ฉีดจ้ะนี่ ฉีดเนาะนี่กี่รากยากก็ไม่ได้ฉีดน้ำดาจ้ะนี่แล้วก็ฉีดน้ำลงไปก่อนจ้ะ ฉีดน้ำให้ชุ่มแต่อย่าให้แฉะจ้ะ ใช้ป๊อกกี้อย่างนี้จ้ะฉีด ให้มันชุ่มจ้ะ แต่ก็อย่าให้แฉะได้ แฉะเม็ดก็เสียจ้ะ ถ้าแฉะวันหลังมาเราก็ถลุงแฉะไปแล้วแล้วก็วันหลังเราก็ลดมาหน่อยๆ ทีนี้เราก็เอาอันนี้เทิร์น ไปอย่างนี้จ้ะ วันหลังมาก็เปิดแล้วมาฉีดน้ำ จักทิ้งไว้อย่างนี้จัก2 วัน 3 วันเพื่อจะให้เม็ดมันงอกขึ้นเท่ากันนะเสมอกันจ้ะ เพราะนี่จากหลังฉีดน้ำทุกวันแล้วเนาะวันละ2 เวลาแล้วเนาะว่ามันขึ้นได้2-3 วันไปแล้วเปิดดูรดน้ำดูว่า เม็ดมันงอกขึ้นเห็นมันต้นมันจะเริ่มขึ้นแล้วเราพอใจแล้ว เราก็จะเปลี่ยนออกอันนี้ออกจ้ะ นี่พอมันสัก2-3 วันเราเห็นต้นอ่อนผักบุ้งเราขึ้นแล้วเนาะจ้ะเนาะสมมติว่าขึ้นแล้ว เราก็จะเอาฝามาปิดอย่างนี้จ้ะ ปิด ทีนี้ปิดแล้วก็รดน้ำไปทุกวันเหมือนเดิมแหละ แล้วเรามาสังเกตเปิดดูรดน้ำวันต่อไปมาเห็นว่าต้นมันอะไร ดันไอตัวฝาปิดโป่งแล้วเราก็เปลี่ยนเทคนิคใหม่จ้ะตัวนี้มาคุมอย่างนี้จ้ะ เรามาคุมอย่างนี้แล้วก็รดน้ำแล้วก็ปิดไว้ พอยามนั่นมันใหญ่แล้วเราก็จะทำอย่างวิธีอันนี้จ้ะ พอก็สูงมากแล้วเราก็จะเปลี่ยนไอ้ฝาปิดอย่างนี้จ้ะ เราก็เปิดออกมาเห็นจ้ะเห็นไหมต้นสวยไหมเราเอาคุมไว้ต้นเขาที่ขาวสูงแบบนี้แหละจ้ะ เราเปลี่ยนจากที่มันเป็นรูปฝาเสร็จแล้วเนาะเราก็มาใช้อันนี้ครอบแบบนี้แหละจ้ะ ที่เราเปิดเราก็มารดน้ำฉีดน้ำเขาจ้ะอีกถังหนึ่งจ้ะอันนี้5 วันถังนี่ไอ้ถังใหญ่นั่น6 วันจ้ะ นี่จ้ะงามไหมจ้ะ ผักบุ้งต้นอ่อนเพาะกินเองภายในบ้านที่แคบๆทำกินเองได้พี่น้อง ในข้างนอกมันมีแต่หิมะเราก็ไปไหนไม่ได้เราหาซื้อกินผักไทยอยู่ต่างแดนมันก็ไม่มีจ้ะที่นี่เราก็จะฉีดน้ำ เราก็ใช้ป๊อกกี้นี่แหละจ้ะฉีด ลงไปรดน้ำไปเราก็ดูว่ามันจะเหี่ยวไม่เหี่ยวแต่อย่าให้เขาเหี่ยวนั่นได้เลยจ้ะ น้ำแฉะมากก็ตายรากเน่าเอาน้ำน้อยก็เหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยคืนเลยจ้ะผักบุ้งนี่ ดูแลยากตรงนี้แหละจ้ะถือว่าถ้าเขาเหี่ยวแล้วเราฉีดน้ำได้เขาก็ไม่ค่อยฟื้นคืน ถ้ารากเน่าก็ยิ่งเสียหมด เนี่ยจ้ะก็ทำไปกินไปอย่างงี้ภายในบ้าน เราไปไหนไม่ได้ผักบุ้งเราก็เพาะกินเอง ถ้ากินต้นใหญ่เราก็เพาะห่างกว่านี้ แต่เรากินเองต้นน้อยเราก็ เพาะที่ยังย่าเนี่ยจ้ะผักบุ้งต้นอ่อนวิตามินเยอะไอสารอาหารเยอะเขาว่า เราก็ทำกินไปมันไม่มีไอ้มาเล็กมาส่งเนาะจ้ะ เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละกินไปในบ้านอะไรแก้คัดได้ถ้าคนไหนเม็ดน้อยก็ เป็นเพาะเป็นต้นใหญ่ก็วางเม็ดห่างๆเอาจ้ะกินต้นใหญ่เขา มันก็จะได้ช่วยประหยัดได้อีกจ้ะเพราะก็พอหายหิวมีผักอะไรก็ลงไปนิดหน่อยภายในบ้านแล้วก็ ช่วยเราหายเหงาได้ด้วยจ้ะ ช่วยเราหลายหายเหงาไปหญ้าก็ปลูกมากไม่ได้จ้ะหิมะยังเต็มอยู่เลยข้างนอก ก็ได้ผักบุ้งผัก อะไรเพาะเองปลูกเองเนี่ยจ้ะได้กินถั่วงอกหญ้าก็เพาะเองผักบุ้งก็เอง พอฉีดน้ำเสร็จก็จิเตรียมคลุมแล้วจ้ะพี่น้องก็คลุมไว้อีกคือเก่า เพื่อจะได้ให้ต้นเขาสูงจ้ะ นี่เราก็มาค่อยๆคลุมระวังดีๆจ้ะมันจิถูกไอ้ ต้นหักหักแล้วก็ ไม่โตเลยล่ะจ้ะค่อยๆคลุมเพื่อเขาจะได้ให้ยืด ให้เขายืดสูงๆถ้าเราคลุมไว้แล้วก็ให้เขาเจอแดดได้แค่ช่วงเช้า ช่วงเย็นวันละนิดช่วงอายุเขา จาก 3-4 วันถึง 7 วันนี่จ้ะเจอแดด บางเวลา ถ้าเลย7วันพอถึง7วันแล้วเราก็ปล่อยเลยก็ได้ไม่ต้องคลุมอีกจ้ะ ค่อยๆจ้ะค่อยๆใส่ไป จ้ะผักบุ้งต้นอ่อนเรามันก็อย่างงี้จ้ะมันก็จะขาวสูงเพราะว่าเราคุมมันได้ ไม่ค่อยถูกแสงแดดเพราะว่าเขาก็จะยืดหาแสงแดดเนาะจ้ะ ทำเราค่อยเพาะทำทีละนิดทีละหน่อยกินไปตามรุ่นตามนั้นมันไปจ้ะพี่น้อง มันก็ ทำให้เรามีความสุข
อันนี้6 คืนแล้วจ้า นี่คือ6 คืน อันนี้คือ7 คืนจ้า7 วัน 7 คืนแหละอันนี้ เตรียมเก็บได้แหละ ตอนนี้หญ้าก็ไม่ปิดแล้วจะไม่คลุมแล้ว รอให้เขาเขียวมากก็มีแต่จี เก็บกินอะไรอะจ้ะผักบุ้งต้นอ่อน แต่อันนี้ย่าว่าจิคำไอ้ ถอนออกห่างๆแล้วย่าจิจงไว้ กินต้นใหญ่มันจ้ะ แล้วก็ฉีดน้ำเขาจ้ะ ให้น้ำเขา ไม่เช้าย่าก็ให้ได้แล้ว ทำไปกินไปกันทำไปเรื่อยกินไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่น้อง ถ้าเม็ดน้อยก็ยังว่าเนาะถ้าเม็ดเรามีน้อยเราก็ทำเพาะผักบุ้งต้นใหญ่เอาจ้ะเด็ดกินเอาแต่ยาก็ไก่หมดเม็ดเลยนี่ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าลองไปทำกินนี้กันด้วยจ้าเด้อผักบุ้งต้นอ่อนจ้า
ลองไปทำกินกันดูด้วยจ้าพี่น้องงามไหมจ้า ผักบุ้งต้นอ่อนย่าดาวิธีเพาะยากับพาทำแล้วจ้ะ มันก็ทำกินกันจ้ะวันละนิดวันละหน่อยพอหายเหงาพร้อมอยู่ต่างแดนจ้ะ ไม่มีมาเล็กมาส่งเราก็พอเอาเนาะจ้ะ พอเอามีผักหลายก็เพาะปลูกไปหายเหงาไปพร้อมจ้ะแก้เครียดได้พร้อม มีของกินเนาะจ้าลองไปดูกันเด้อจ้าคลิปทำไว้ให้แล้วจ้ะ วิธีเพาะต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนเนาะจ้ะเนาะ
บุ้งต้นอ่อนทำกินง่ายๆสไตล์ย่าดาวจ้ะ อยู่เฉยๆก็ทำกินไป บุ้งต้นอ่อนเด้อจ้า ทำกินกันดูจ้าวิธีทำไว้ให้แหละ